ตอนนี้ช่อง Boardgame Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมมนตรีนะครับ ผู้ออกแบบบอร์ดเกม Sriracha วันนี้ช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมก็จะสอนเกม Sriracha ในเกม Sriracha นะครับ เกมนี้เราจะเล่นบทบาทเป็นเหมือนสถาปนิกนะครับ ที่จะมาก่อสร้างตึกนะครับ เพื่อเปลี่ยนเมือง Sriracha ให้กลายเป็นเมืองแฟนตาซีแห่งท้องทะเลนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว Resource Management นะครับ ไอเดียของเกมก็คือว่านะครับเกมเนี่ยนะฮะ จะมีท่าเรือแหลมฉบังนะครับซึ่งจะเป็นท่าเรือน้ำลึก แล้วก็จะมีเรือแล้วก็จะมี โครงการตึกก่อสร้างเนี่ยที่มาพร้อมกับเรือเนี่ย มามาเป็นสองแถวซึ่ง represent เป็นท่าเรือ A นะครับแล้วก็ท่าเรือ B นะครับ ผู้เล่นก็จะจะจะบริหารด้วยการจะแย่งชิงทรัพยากรจากท่าเรือ A และท่าเรือ B นี่แหละครับเพื่อที่จะมาสร้างนะครับเป็นตึกนะครับบนบนบอร์ด player board ของเรานะครับ ซึ่งถ้าสร้างตึกสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้เป็นคะแนนไปนะครับ ตึกที่เป็นคะแนนเนี่ยมันจะเป็นออยู่ในรูปของ tile นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าอย่างเช่น tile ตึกอันนี้นะครับถ้าทำสำเร็จจะได้หนึ่งคะแนนแต่การจะทำ tile ตึกนี้สำเร็จเนี่ยจะต้องมีเม็ดวัสดุก่อสร้างสีแดงสองเม็ดนะครับถ้าเรามีครบเงื่อนไขเราก็จะได้ คะแนนจากตึกตรงนี้ไปนะครับก็จะแข่งกันทำคะแนนนะครับไอเดียของเกมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคโดยเสมือนว่าท่าเรือกลางตรงนี้เป็นเหมือนตลาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกองวัสดุก่อสร้าง นะครับเดี๋ยวในในคลิปนี้นะครับจะลองเล่น จะสอนเล่นแบบสาม three player game นะครับ ใน three player game เนี่ยเล่นแบบสามคนนะครับผู้เล่นก็จะได้รับบอร์ด player board นะครับแล้วก็การ์ดนะครับจะจั่วขึ้นมือไว้นะครับคนละสี่ใบนะครับสำหรับเล่นสามคนเนี่ยจะสี่ใบนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเล่น สองคนสามคนสี่คนเนี่ยจริงๆ setup จะมีความแตกต่างซึ่งระบุไว้แล้วในคู่มือนะครับโอเค โอเคส่วนท่าเรือกลางถ้าเล่นแบบสามคนเนี่ยก็จะเซตเป็นสองแถวเนี่ยฮะแถว A แถว B แล้วก็แถวละนะครับหก หกชุดของทรัพยากรนะครับก็จะวางเรียงไว้อย่างนี้นะฮะวิธีเล่นง่ายมากครับในตาเล่นนะครับอ่าเรามาดู flow การเล่นเพื่อทำความเข้าใจแบบง่ายๆนะครับผู้เล่นนะครับก็จะเล่นจากการ์ดที่อยู่ในมือเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเลขใช่ไหมฮะการ์ดเรือเนี่ยจะมีเลขนะตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบห้าเลขจะไม่ซ้ำนะครับเราก็จะตัดสินใจว่าเออ เราจะเลือกมาหนึ่งใบฮะวางคว่ำและหงายพร้อมกันนะครับคนที่ เลขมากสุดก็จะได้เป็นผู้ได้เล่นก่อนนะครับสมมติผมตัดสินใจเลือกเลขเลขนี้ละกันนะสมมตินะฮะ เลขยี่สิบเอ็ดนะฮะอ่าผมก็วางคว่ำไว้นะครับไม่ให้ไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ผู้เล่นคนอื่นเขาก็จะทำเหมือนกันฮะวางคว่ำแล้วก็หงายพร้อมกันพอหงายปุ๊บอ่าก็หงายมาปั้งนะยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับอ่าสมมติผู้เล่นอ่าคนนี้อ่า เขาหงายมาปั้งเป็นเลขสิบสี่ใช่ไหมฮะผู้เล่นคนนี้ปั้งหงายมาปั๊บเป็นเลขอะไรฮะเนี่ยเลขเก้านะฮะเลขเก้าโอเค อ่า เลขมากสุดจะเล่นก่อนอ่าอย่างเช่นอย่างนี้ก็ยี่สิบเอ็ดเล่นก่อนก็คืออ่าผมก็จะเล่นก่อนใช่ไหมฮะผมก็จะเอามาวางไว้ที่ตรงท่าเรือกลางว่าโอเคผมเข้าตาเล่นนะคนอื่นเขายังไม่ได้เข้าตาเล่นเขาก็ยังวางหงายไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเขายังไม่ได้เล่นนะฮะอ่าผมก็วางเข้าไป วิธีเล่นครับอ่าเรา ในตาเล่นเราสามารถเลือกหนึ่งชุดทรัพยากรหนึ่งชุดคือการ์ดเรือและทายตึก นะฮะเลือกนะฮะโดย ชุดที่อยู่ใกล้ท่าเรือที่สุดจะหยิบไปได้ฟรีๆนะฮะมันมีสองแถวนะครับดังนั้นตรงนี้ฟรีๆตรงนี้ฟรีๆหยิบไปได้เลยฟรีๆแต่ถ้าอยากได้ชุดที่ไกลถัดไปจะต้องเสียทรัพยากรหนึ่งเม็ดที่อยู่ใน โกดังสินค้าเรานะครับแต่ปัจจุบันในในตาแรกเนี่ยเรายังไม่มีสินค้าเอ่อยังไม่มีวัสดุก่อสร้างในในโกดังดังนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเลือกของฟรีไปก่อน จะเลือกอันไหนใช่ไหมครับอ่าสมมุติผมเลือกอ่า อ่าอันไหนดีอ่าอันนี้อ่าสมมุตินะฮะอ่าผมเลือกนี้ได้ฟรีๆผมก็หยิบมาทั้งชุดอย่างนี้นะครับแล้ว วางไว้ที่ท่าเรือกลางอ่าท่าอ่าท่าเรือของเราบนบอร์ด วางปั้ง พอวางปั๊บใช่ไหมครับ การ์ดเรือการ์ดเรือจะให้วัสดุก่อสร้างเป็นอะไรฮะเม็ด สีแดงกับสีม่วงใช่ไหมครับผมก็หยิบมาเลยเม็ดสีแดงสีม่วงปังปัง มาวางไว้ละใช่ไหมฮะ แล้ว หลังจากนั้นนะครับผู้เล่นก็จะ หยิบท้ายตึกเนี่ยมาสร้างซึ่งเราจะมีพื้นที่ก่อสร้างสี่พื้นที่ จะลงพื้นที่ไหนดี เกมจะแอบ puzzle เล็กๆนะฮะสมมติผมอืมผมวางไว้ที่พื้นที่นี้พื้นที่สีเหลืองใช่ไหมฮะ โอเค พอวางปุ๊บก็คือเราเราตั้งใจจะสร้างตึกเนี้ยในพื้นที่ก่อสร้างตรงนี้นะครับอ่าซึ่ง การวางในพื้นที่มันมีพื้นที่สีแดงสีเหลืองสีม่วงสีฟ้านะครับวางไว้ที่สีเหลืองเนี่ย เราเห็นไหมฮะจะมีรูปรูป กล่องของขวัญสองกล่องนะครับตรงนี้หมายความว่านะครับถ้าเราสร้างตึกนี้สำเร็จเราจะได้รางวัลเป็นสีเหลืองตามพื้นที่สีของไซต์ก่อสร้าง สองเม็ดเพราะมันมีกล่องรางวัลสอง สอง สองกล่องจะได้สองเม็ดนะฮะอ่าแต่ว่ารางวัลตรงนี้จะได้ต่อเมื่อเราสร้างตึกนี้สำเร็จนะฮะอ่าถ้ายังไม่สำเร็จยังไม่ได้ หลังจากนั้นนะครับผู้เล่นจะทำงานบริหาร วัสดุก่อสร้างที่อยู่ในเรือนี่เป็นเรือใช่ไหมฮะอ่าเราก็จะเคลียร์วัสดุก่อสร้างเนี้ยอาจจะอ่านำวัสดุก่อสร้างเนี้ย สีแดงใช่ไหมฮะเอามาเข้านี่เลยก็ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าตึกนี้ต้องการสีแดงสองเม็ด อ่าเราก็อ่าเรามีหนึ่งเม็ดแล้วก็วางหนึ่งเม็ดก่อนไม่เป็นไรแต่วางเข้ามาในพื้นที่ก่อสร้างแล้วดึงออกไม่ได้นะฮะเข้าแล้วออกไม่ได้ นะฮะที่เหลือนะครับที่เหลือเรามีสิทธิ์ที่จะ move เข้าโกดังจะมีสองโกดังนะครับแต่ละโกดังเก็บได้แค่สีเดียวนะฮะเช่นถ้าเราเก็บสีนี้อ่าก็จะเป็นสีเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่เกินสามเม็ดนะครับแล้วก็จะเก็บเข้าโกดังเนี่ยจบ turn ละจบ turn ผมละ ผู้เล่นคนถัดไปนะครับก็จะเล่นต่อก็จะดูตามเลข ที่เล่นจากการ์ดเนี่ยฮะเลขมากกว่าเล่นก่อนก็คือเดี๋ยวคนนี้ก็จะเล่นถัดไปนะครับเขาก็จะหยิบไปนะครับแล้วก็ไปบริหารนะครับ โอเคก็จะก็จะประมาณนี้หลักๆก็คือว่านะครับอ่าจะเป็นช่วงชิงเอาทรัพยากรมานะครับเอาตึกนะครับมาวางเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างได้รางวัลตามสีแต่รางวัลจะได้ต่อเมื่อตึกทำสำเร็จแล้วก็บริหารวัสดุจากเรือเข้าโกดังนะครับหรือว่าเอ่อ เอ่อจะมูฟเข้าพื้นที่ก่อสร้างก็ได้ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็ก็ก็จะได้คะแนนจากตึกนะฮะอ่าไอเดียเกมจะเป็นอย่างนี้อ้อ อ่า เนื่องจากมันมีโกดังแค่สองใช่ไหมครับในบางกรณีเนี่ย อ่าเราสามารถที่จะนะครับอ่าเป็นเป็น free action นะฮะ อ่าเราสามารถที่จะนำของที่อยู่ในโกดังเนี่ยสองชิ้นที่สีเดียวกันเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้หนึ่งชิ้นอันนี้ก็จะเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหาร ในในในขณะเล่นนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดู flow คร่าวๆเดี๋ยวอ่าสมมตินะฮะอ่าสมมติคนนี้ตาเล่นของคนนี้ใช่ไหมครับเขาก็วางเข้าไปเขาอาจจะหยิบอันนี้ก็ได้อ่าสมมตินะอ่าเขาก็เอาไปบริหารของเขาใช่ไหมฮะอ่าโอเค อ่าตาคนนี้อ่าคนนี้ก็ เข้ามาเล่นใช่ไหมครับอ่าเขาก็อาจจะหยิบอันนี้ไป ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปบริหาร อ่าโอเคในตาถัดมานะครับในตาถัดมานะครับอ่า ก็อาจจะอ่าเหมือนเดิมแล้วฮะทีนี้เราก็เล่นการ์ดที่อยู่บนมือเนี่ยนะครับอ่าสามใบใช่ไหมฮะแล้วก็หยิบมาหนึ่งใบใช่ไหมครับ วางคว่ำและหงายพร้อมกันคนอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับสมมติ อ่าใครเลขมากกว่าเล่นก่อนอ่าสมมติผมเลขมากกว่าใช่ไหมครับอ่าผมเล่นก่อนผมก็หยิบเข้ามาปั๊บใช่ไหมฮะ โอเค อ่าทีนี้ก็ผมก็เล่นต่ออ่าผมก็เล่นก่อนเล่นก่อนผมก็เข้าตาเล่น เหมือนเดิมนะฮะอ่าทวนอีกครั้งก็คือชุดทรัพยากรที่อยู่ใกล้ท่าที่สุดหยิบฟรีงั้นตอนนี้ตัวนี้หยิบฟรี อ่าอันนี้ก็หยิบฟรีนะฮะแต่ถ้าผมอยากได้เนี่ยผมต้องเสียวัสดุก่อสร้างที่อยู่ในโกดังหนึ่ง หนึ่งเม็ด ถ้าอยากได้นี้นะฮะถ้าอยากได้นี้ต้องเสียสองเม็ดเสียสามเม็ดเสียสี่เม็ดอันนี้เหมือนกันนะอันนี้ฟรีๆนี่เสียหนึ่งเม็ดเสียสองเม็ดเสียสามเม็ดอ่าโอเค ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราอยากได้อะไรละนะฮะอ่าสมมติผมอยากได้อันนี้ผมต้องเสียวัสดุก่อสร้างหนึ่งเม็ดใช่ไหมฮะ โอเคผมก็หยิบหนึ่งเม็ดเนี่ยครับจ่ายลงทิ้งลงกองกลางนะฮะตอนนี้ผมมีสิทธิ์จะหยิบอันนี้ได้ละอ่าผมก็หยิบเลยปั๊บ โอเคผมก็มาวาง อ่าแล้วการ์ดเรือนนี้นะครับให้โอ้โหนะคุ้มใช่ไหมฮะเนี่ย ให้สี่สีเลยว่างั้นเถอะนะฮะก็วางเข้าไป อย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นทำไงฮะก็เอาตึกที่เราได้มาเนี่ย มาเลือกดูว่าจะสร้างที่พื้นที่ไหนดีอ่ะสมมติผมสร้างที่พื้นที่สี สีฟ้าแล้วกันนะครับอ่า กล่องของขวัญหนึ่งกล่องนะครับรางวัลเป็นสีฟ้าเพราะว่าสร้างในพื้นที่สีฟ้ารางวัลจะได้ต่อเมื่อตึกนี้สร้างสำเร็จนะฮะ โอเค แล้วทำไงต่ออ่าผมก็จะเริ่มบริหารละนะครับผมก็จะเริ่มบริหาร อ่าผมจะบริหารยังไงดีขอดูแป๊บนึงนะฮะอ่าโอเค ตรงนี้ต้องการสีแดงสองเม็ดอ่าผมมีแล้วนี่นะผมก็เอานี่เลยใช่ไหมฮะมาวางเข้านี่ปั๊บ ครบเงื่อนไขครับสองเม็ดตึกนี้ผมสร้างสำเร็จละผมได้หนึ่งคะแนนอ่าผมก็มาวางไว้ข้างนอก ตึกที่สร้างสำเร็จจะมาวางข้างนอกอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นคะแนนละ เสร็จแล้ววัสดุก่อสร้างที่ถูกใช้ คืนกลับไปที่กองกลางนะครับ รางวัลนะครับรางวัลนี่เราสร้างสำเร็จเราดึงรางวัลไปใช้ได้เลยเราเอารางวัลมาวางไว้ที่ เรือก่อนแล้วเราก็ตัดสินใจต่อได้เลยว่าเราจะเล่นยังไงดีนะครับ อ่าอย่างนี้อ่าอันนี้ต้องการเหลืองหนึ่งเม็ด อ่าม่วงหนึ่งเม็ดใช่ไหมฮะอ่าผมก็อาจจะเอา อ่าเอาไงดีอ่าอ่าเอาเหลืองเข้ามาใช่ไหมฮะหรือผมจะเอาม่วงต่อเลยก็ได้นี่ใช่ไหมนี่ผมก็วางปั้งเข้าไป ครบเงื่อนไขใช่ไหมฮะเหลืองหนึ่งเม็ดม่วงหนึ่งเม็ดตึกปูสร้างสำเร็จผมได้อีกสองคะแนน วัสดุก่อสร้างที่ใช้แล้วนะครับทิ้งคืนกองกลาง รางวัลนะครับ อ่าโยนกลับไปก่อนก็ได้อ่าแล้วก็ ทีนี้ก็เก็บเก็บละอ่าเก็บเข้าโกดังของเรา จบ turn ผมละผมเคลียร์ผมได้สามคะแนนละ อ่าผู้เล่นคนถัดไปก็จะเล่นไปตามอ่าจังหวะของเขานะครับอ่าคนถัดไปสมมติว่าสมมติคนนี้อ่าสมมติคนนี้เลขอินิเลขที่เขาเลือกมายี่สิบสองเขาเล่นเป็นคนถัดมาใช่ไหมฮะเขาก็วางปั้งเข้าไป อ่าทีนี้อ่าในตาของคนนี้ตอนนี้นะครับวัสดุที่เขาเอ่อชุดทรัพยากรที่เขาเลือกได้เนี่ย อ่าถ้าเรือ A ที่ใกล้สุดตัวนี้ตัวนี้หยิบฟรี อ่าตัวนี้ อ่าถ้าอยากได้ตัวนี้ต้องเสียหนึ่งเม็ดวัสดุก่อสร้างที่อยู่ในโกดังเสียสองเม็ดเสียสามเม็ด ตัวนี้ก็หยิบฟรีถ้าอยากได้ตัวนี้เสียหนึ่งเม็ดอยากได้ตัวนี้เสียสองเม็ดอ่านะครับเขาก็เลือกเอาว่าเขาอยากอยากได้อะไรถ้าเขาอยากได้นี้จ่ายมาเลยฮะหนึ่งเม็ดแล้วเขาหยิบอันนี้ได้หรืออยากได้ฟรีๆก็หยิบอันนี้ไปเลยอ่าสมมติโอ้โหแปดคะแนนนะสมมติเขาอยากได้อ่าเขาก็เอาไปบริหารต่อ เนี่ยก็จะผัดกันเล่นอย่างเงี้ยอ่าตาของ อ่า player คนนี้อ่าเขาก็อาจจะยอมเสียหนึ่งเม็ดอยากได้ห้าคะแนนตรงนี้เอาไปทำได้เขาก็เอาไป ใช่ไหมเขาก็เอาไปบริหาร โอเค อ่าก็จะผัดกันเล่นอย่างนี้นะฮะในตาของผมผมก็อ่าในตาถัดไปก็ทุกคนก็เหมือนเดิมฮะหยิบการ์ดปุ๊บขึ้นมาใช่ไหมฮะเลือกมาหนึ่งใบอ่าสมมติเลือกใบนี้ อ่าใช่ไหมวางคว่ำคนอื่นทำเหมือนกันหงายพร้อมกันเลขมากสุดเล่นก่อนก็เข้ามาเล่น นะฮะเล่นจนกระทั่งในสุดรอบตรงนี้หมดใช่ไหมฮะกองกลางนี้หมดละอ่าพอกองกลางหมดปุ๊บนะครับ อ่าเกลี้ยงละเราก็จะทำการอ่าสลับอ่าเอาการ์ดทั้งหมดเนี่ย ที่ที่ถูกเล่นไปแล้วเนี่ยมาสลับแล้วก็ set up random set up ขึ้นมาเป็น อ่าเหมือนเดิมนะครับเป็นหกแถวเออเป็นสองแถวแถวละ แถวละเอ่อหกชุดทรัพยากรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แล้วก็การ์ดในมือเรามันจะหมดพอดีในรอบก่อนหน้าใช่ไหมฮะก็เราก็จะมีการ์ดที่อยู่ในท่าเรือเนี่ยครับอ่าการ์ดที่อยู่ในท่าเรือเนี่ยอ่าสมมุติพอจบรอบนะพอจบรอบมันก็ พอจบรอบปุ๊บมันก็จะเป็นอ่า โอเค จบรอบปุ๊บอ่าการ์ดที่อยู่ตรงตรงนี้ก็จะถูกดึงขึ้นมือมาจะกลายเป็นการ์ดที่ใช้ชิงลำดับการเล่นในรอบถัดไปอ่าไอเดียจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย สังเกตดูนะฮะเกมเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นการชิงทรัพยากรมาบริหารในขณะที่ชิงทรัพยากรมาบริหารเพื่อสร้างตึกเป็นคะแนน ในขณะเดียวกันมันเป็นการชิงวิโอกาสในการเข้าลำดับการเล่นในรอบถัดไปด้วย อย่างที่บอกว่าเลขมากได้เล่นก่อนใช่ไหมแต่สังเกตไหมฮะว่าเลขมากๆอ่ะ ทรัพยากรมันให้น้อยนะฮะอย่างเลขหนึ่งเนี่ยโอ้โหให้ทรัพยากรทั้งสี่แต่รอบถัดไปอ่ะเขาจะเข้าตาเล่นทีหลังเพราะเลขหนึ่งจะเข้าตาเล่นทีหลังตอนที่เราเลือกมันหนึ่งใบวางคว่ำหงายพร้อมกันนะครับอ่าโอเค นะฮะอ่าคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับเกมก็จะวนเล่นอย่างเงี้ยจนครบสามรอบพอจบสามรอบปุ๊บนะครับก็รวมคะแนนคะแนนก็จะมาจาก ตึกที่สร้างสำเร็จครับอ่าตึกที่สร้างสำเร็จก็จะให้คะแนนนะครับอ่าเอามารวมกันนะครับแล้วก็ นอกจากตึกที่สร้างสำเร็จมารวมคะแนนแล้วมันยังมีคะแนนจากการทำเซตนะครับซึ่งเซตเนี่ยกรณีที่เราสร้างตึกแล้วเป็นตึกที่ ตึกที่หน้าตาเหมือนกันอ่าอย่างเช่นอย่างนี้ อ่าอย่างไรดีอ่าอย่างนี้นะฮะ สมมุติเราสร้างตึกรูปปลาหมึกเนี่ยนะครับอ่าเหมือนกันนะสำเร็จอ่าสามตึกนะต้องสามตึกนะพอสามตึกขึ้นไปถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะได้คะแนนอ่าพิเศษอีกอ่าอย่างเช่นนี้อ่าสามตึก เราก็จะได้คะแนนพิเศษนะครับโดยคะแนนพิเศษเนี่ยถูกระบุไว้ที่ตรงตรงนี้นี่นะครับ นะถ้าสร้าง ตึกหน้าตาเหมือนกันสำเร็จสามแผ่นบวกให้ต่างหากอีกสามคะแนน ตึกที่เหมือนกัน ทำสำเร็จสี่แผ่นบวกไปเลยสี่คะแนนนะครับโอเค นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนจากเซตแล้วก็จะมีการติดลบนะฮะโดยจะติดลบ หนึ่งคะแนน ตามจำนวนเม็ดวัสดุที่ขาดไปบนแผ่นโครงการที่ยังสร้างไม่สำเร็จเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้สมมติสมมตินะฮะ สมมติผมตอนจบรอบที่สามเกมเล่นสามรอบจบนะฮะจบรอบที่สาม สมมติว่าเป็นแบบนี้ จบรอบที่สามมีมีทายเนี้ยผมสร้างไม่สำเร็จนะ ยังค้างอยู่ ทายเนี้ยต้องการวัสดุก่อสร้างหกเม็ดเห็นไหมฮะแดงสองเหลืองสองม่วงสองแต่ว่าสมมติตอนจบรอบที่สามเนี่ยผม มีวัสดุก่อสร้างสร้างเข้าไปแล้วสี่เม็ด มันขาดสองเม็ดเนี่ยลบสอง ลบตามจำนวนเม็ดที่ขาดนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเอาคะแนนมารวมกันหมดนะฮะพอจบรอบที่สามนะครับเอาคะแนนมารวมกันหมดคะแนนจากตึกที่สร้างเอามารวมๆกันคะแนนจากเซตถ้ามีและติดลบคะแนนตามจำนวนเม็ดที่ยังขาด ใครมีคะแนนรวมสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะนะฮะ เกมก็จะประมาณอย่างนี้ ถ้าคะแนนเสมอกัน tie break ก็คือดูจากจำนวนตึกที่สร้างสำเร็จ คนที่มีมากกว่าก็ชนะ แต่ถ้าจำนวนตึกสำเร็จยังเท่ากันอีก จะดูจากจำนวนเม็ดวัสดุก่อสร้างที่เหลือค้างตอนจบรอบที่สามบนในโกดัง ใครเหลือเม็ดมากกว่าก็เป็นผู้ชนะนะฮะอันนั้นก็จะเป็น tie break นั้นเกมวัดกันที่ประสิทธิภาพในการบริหารวัสดุก่อสร้างสร้างตึกให้สำเร็จทำเซตนะอารมณ์เกมก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เกมจะมีความเป็น puzzle ก็ตรงตรงเล่นกับพื้นที่ก่อสร้าง สี่ พื้นที่ที่ให้รางวัลนะซึ่งจะทำให้มีโอกาสที่เราผู้เล่นเนี่ยจะทำ combo หมายความว่าสร้างตึกตรงนี้สำเร็จเอารางวัลตรงนี้มาปิดตึกในพื้นที่อื่นๆต่ออ่ามันก็จะเป็น success chain นะจากตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยฮะเป็นเป็นเหมือน mini combo เบาๆ นะฮะอ่าแล้วก็แล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกอันก็คือเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรจากตรงกลางเนี่ยซึ่งไอ้เจ้าเรือเนี่ยมันให้วัสดุก่อสร้างและให้โอกาสในการเข้าตาเล่นในรอบถัดไป อ่า อันนั้นก็คือไอเดียคร่าวๆของเกมศรีราชานะครับโอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะฮะ <laughs> เกมสนุกครับลองดูครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นเกมนะครับศรีราชานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานชิ้นต่อไปนะครับที่กำลังจะตามตามออกมานะครับ ของผมนะครับในนามของ Goalbeat Game นะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Boardgame Wanderer นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ที่ช่อง Boardgame Wanderer ของเราได้ทำคอนเทนต์ขึ้นมานะ เกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับ ผมไปเที่ยวไปร้านบอร์ดเกมนะ แนะนำเกมต่างๆ และทำทุกอย่างเกี่ยวกับบอร์ดเกมหมดเลยนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่วันนี้ระบบสมาชิกจะเข้ามาอยู่ในช่องของเราแล้ว คุณสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เราจะมีทั้งหมด สาม เลเวลนะ คุณอาจจะเป็น Adventurer นะครับ เป็นนักผจญภัยนะ มาผจญภัยไปกับผมนะครับ หรือขั้นที่สองเนี่ย คุณก็จะเป็น wanderer นะครับ เหมือนกับชื่อของผมเลย คุณจะพเนจรไปทั่วครับ ผมจะพาไปดูร้านต่างๆนะ คุณก็สมัครมาที่เลเวลสองได้ หรือที่เลเวลสามนะครับ ชื่อว่า Game Master นะ เป็นชื่อที่ยกย่องพวกคุณนะครับ <laughs> ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านบอร์ดเกมของจริงนะ ก็จริงๆสามอันนี้ไม่มีอะไรหรอก มันคือการ support เฉยๆครับ อ่า ผมอยากจะ ซื้อเกมมากขึ้น อยากจะรีวิวนะครับ อ่า มัน มันก็ มันก็เติมเต็มความฝันผมนะฮะ ผมอยากมีเกมนะครับ อยากมีการรีวิวที่เราได้เกมที่น่าสนใจมามาก ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างมีงบจำกัดนะ ถ้าใครสามารถช่วยเหลือได้ก็จะเป็นพระคุณมากครับ ผมสัญญาว่าจะรีวิวเกมนะ ตั้งใจรีวิวนะครับ พยายาม ให้ผิดกฎน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เราจะมีคลิปเล่นเกมนะ มี playthrough นะครับ ผมเล่นทิ้งสองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถือเป็นการ support กันเนาะ มันจะมีตัว badges นะครับ จะมีตัวเหมือนเป็นตัวอวตารนะครับ ของคนที่เป็นสมาชิก ตอนนี้ผมได้ทำเป็นรูป meeple นะครับ เป็นแบบสีสัน มันจะค่อยๆอัปเกรดนะครับ เป็นแบบสีสวยงามมาก จากสีธรรมดาก็จะกลายเป็นสี rainbow แล้วนั้นก็จะเป็นแบบสีแบบกาแล็กซี่นะครับ มันสวยงามมากจริงๆ แล้วก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับ ให้พวกคุณใช้ได้เวลาคอมเมนต์นะครับ หรือว่าเวลาไลฟ์เนี่ย มันก็จะไฮไลท์ แล้วก็มีตัวพิเศษนะครับ พวกนี้ขึ้นมาให้ ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะ support กันก็กดจอยเข้ามาเป็นสมาชิกได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราเสมอมา แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ Boardgame Wanderer นะครับ สมาชิกใหม่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่องครับ บ๊ายบาย